สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมไม้แดดนะคะ หลังจากที่มีหลายๆคลิปเกี่ยวกับไป เป็นเทคนิคในการจัดสวนข้างบ้าน วันนี้ก็มาแนะนำต้นไม้ที่เอาไว้จัดสวน ถ้าใครมี แดดเยอะๆนะคะ ก็ใช้เจ้าตัวนี้ได้เลย ก็คือ ต้นชวนชมนะคะ ชวนชมเนาะ ภาพจำของเราก็สมัยก่อนมันก็แบบดอกไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เป็นดอกชั้นเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้โห ดูชวนชม ดอกเหมือนกุหลาบเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรหรือยังไงนะคะ พามาให้ชมความสวยงามของชวนชมก่อนละกัน นะคะ นี่ก็เป็นชวนชมสีแดงนะคะ โอ้โห แดงแบบแดงแป๊ดแป๊ดแดงแบบกุหลาบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ได้ว่าชวนชมนะคะ เขาชอบปลูกเพื่อดูโขดเนาะ นี่ประมาณนี้ อันนี้นะคะอยู่ที่ตลาดกรีนโซนนะคะ อยู่ที่สวนพิติ๊กนะคะ อุไรสวนไม้มงคล ใครชอบชวนชมนะคะ ก็มาจับจองซื้อกันได้เลย search Google Map เลยนะคะ ชวนชม เอ้ย ไม่ใช่ search Google Map เลยว่าอุไรสวนไม้มงคลนะคะ ก็จะมาที่ตลาด กรีนโซนเลยนะคะ แล้วก็โทรหาพี่ติ๊กได้ สวยมากอ่ะ โอ้ย อันนี้มันเป็นสีม่วงหรือเปล่าเนี่ย โห สวยมากนะคะ นี่ชวนชม เปิดโล่งมากนะคะ ชวนชมสวยได้ขนาดนี้ โอ้โห อ่ะ ไม้แดดตัวต่อไปค่ะ ก็คือน้องแพงพวย ไม้บ้านๆนี่แหละ แต่ทนมากนะคะ ทนทนแพงพวย พี่ติ๊กบอกว่ามีจันผานะคะ จันผาก็คือไม้แดด เดี๋ยวเราจะพาไปดูจันผาด่างของพี่ติ๊กด้วยนะคะ มีจันผากับแส้ม้า ไปดูกันค่ะ พวกนี้ก็เป็นพวกแส้ม้านะคะ ไม้พวกนี้คือโตช้านะคะ ช้ามากๆ เพราะเป็นไม้โขดนะคะ เนี่ย แต่ถ้าได้โตแล้ว โอ้โห สวยสุดๆ น่ารักมาก นี่ก็อยู่แดดได้นะคะ เจ้าตัวแส้ม้า อีกต้นที่เราอาจจะหลงลืมกันไป นี่ค่ะ โคโล อยู่แดดได้ ยิ่งอยู่แดดยิ่งสวย นะคะ เพราะว่าต้นเขาจะเตี้ยๆเนาะ แต่ว่าถ้าแบบว่ามีร่มหน่อยเนี่ย มันจะเริ่มสูงยืดหาแสง นะคะ อันนี้ฟาโลนะคะ โคโลเคเซียฟาโล หน้ากากฟาโล ยังสวยอยู่เลย พี่ติ๊กยังมีนะคะ ส่วนนี้คือบอนกระดาษด่าง นี่เป็นไม้แดดทางนั้นนะคะ หลังจากเห็นโป๊ยเซียนนะคะ ที่อยู่ในร่ม มาดูโป๊ยเซียนที่อยู่ในแดดนะคะ อย่างที่บอกพออยู่ในแดดปุ๊บใบก็จะเล็กๆ ดอกก็จะเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอยู่ร่มลำไรดีกว่า อันนี้คือจริงๆต้องตัดขยายพันธุ์แล้วนะคะ แต่ว่าเนาะด้วยความที่ยังไม่มีเวลาก็ไว้ข้างนอกก่อน มาดูให้รู้กันว่านี่โป๊ยเซียนก็ปลูกแดดได้ค่ะ ทนนะคะ แล้วก็ยังให้ดอกสวยงามได้อยู่นะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลย ก็ยังออกดอกได้นะคะ นี่ สวยมาก ดินแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะเนี่ย แต่น้องก็ยังอยู่ได้ทนแข็งแรง นี่คือชวนชม เอ้ย สำหรับโป๊ยเซียนค่ะ นี่ก็เป็นชวนชมอีกนะคะ โอ้โห พอใส่แล้วไว้ดูโขดแล้วสวยมากนะคะ ดูหัวโขดเขา นี่ สวยมากเลย เนี่ยค่ะ ชวนชม กระถางนั้นอยู่ 3,500 นะคะ เนี่ย นี่ 3,500 ส่วนพวกนี้ ไซส์นี้อยู่ที่ 250 มาที่ตลาดกรีนโซนนะคะ กรีนโซนจอหอ search มาที่อุไรสวนไม้มงคลได้เลย ชวนชมค่ะ เต็มไปหมด ร้านนี้อยู่ข้างๆพี่ติ๊กนะคะ ร้านสวนชวนชม ติดร้านพี่ติ๊กเลย ตัวนี้ 2,200 มาดูกันนะคะ แวะมาดูกัน มันคงส่งไม่ได้ไซส์แบบนี้ ไม้แดดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แนะนำคือเฟื่องฟ้า เนี่ยค่ะ มีหลายสีมาก แล้วไม่ต้องรดน้ำเยอะด้วย เพราะว่ารดน้ำเยอะเดี๋ยวออกแต่ใบนะคะ ต้องงดน้ำ รดน้ำน้อยๆ จะดอกเยอะมาก เฟื่องฟ้าก็เป็นไม้ที่บางคนก็แบบว่าเลิกที่จะปลูกไปแล้วหรือลืมไปแล้ว แต่เขาก็มีหลายสีนะคะ เฟื่องฟ้า เขาก็พัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆนะคะ สำหรับเฟื่องฟ้า โอ้ยดูสี สวยมาก เฟื่องฟ้าค่ะ ชบาก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อว่าชบาฮาวายนะคะ จะดอกใหญ่ๆแบบนี้เลย โอ้ สวยมาก นี่ค่ะ
จันผาก๊อปปี้ด่างเหลือง
ส่วนนี้คือจันผานะคะ ของร้านพี่ติ๊ก ใครสนใจก็ต้องมาซื้อเองนะคะ มาที่โคราชเอง อันนี้คือจันผา อะไรคะพี่ติ๊ก
ก๊อปปี้ด่างเหลืองค่ะ
ก๊อปปี้ด่างเหลือง ให้ดูใบ ก๊อปปี้ด่างเหลือง เป็นแบบนี้นะคะ อีกต้นคืออะไรคะพี่ติ๊ก อีกกระถางช่าง
มันเหมือนกันค่ะ
อันนี้
ส่วนต้นนี้คือจันจีนด่างค่ะ
ไม่ใช่จันผา หรือว่าจั
ไม่ใช่จำเป็นจันผาแต่เขาชื่อจันเป็นจันผาจีนอ่ะค่ะ
นจีน จันผาจีนด่าง
ต้นนี้ก็กำลังให้หน่อ
อ๋อ เขาจะแทงหน่อเหรอคะพวกนี้
ค่ะอันนี้แทงหน่อแล้วค่ะ
อันนี้แทงหน่อนะคะ อันนี้จันผาจีนด่าง
อันนั้นก็เป็นจันผาใบแคบด่างแต่ไม่รู้ชื่อค่ะ
อันนี
ได้มาจากภูเก็ตค่ะคุณโอ้ค่ะ
จันผาใบแคบด่าง
ค่ะ
นะคะ ได้จากภูเก็ต ใครสนใจนะคะจันผาก็ทักพี่ติ๊กได้เลยนะคะ
แต่ว่าต้อง
ต้องมารับเอง
หนักมากค่ะ
ต้องมารับเองขนเองนะคะ หรือจะ จ้างไปจัดส่งก็ได้นะคะ <laughs> นัดรับ เดี๋ยวบริการนะคะ โอเค อันนี้เลี้ยงแดดใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
ค่ะแดดได้ค่ะ
อันนี้แดดได้
แต่ช่วงแรกๆใบก็จะไหม้หน่อย ปลายใบไหม้ก็มารีบออกค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
อันนี้คือจะโดนแดด
เพราะอันนี้เพิ่งโดนเพราะตอนแรกต้นอันเนี้ยคุมเขาอยู่ เพิ่งมาตัดรีบใบออกมันก็เลยไหม้ค่ะ
หรือพี่ๆท่านไหนอยากจะชมต้นไม้อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ แวะมาได้ที่ตลาดกรีนโซน หรือว่า search Google ว่า อุไรสวนไม้มงคลได้เลยค่ะ